ค่ะคันนี้ลำดับที่ 13 กันเลยค่ะ 13 คันนี้เลยนะคุณคะกับ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะตัวรถ 11.2 มอเตอร์ตัวรถเกียร์ออโต้นะคุณคะค่ะสีขาวด้วย และกระจกหน้าใจจุดค่ะ ค่าที่ต้น107 บาทเริ่มต้นราคาอยู่ที่ 170,000 บาทค่ะ1,000ให้ราคามาแล้วค่ะ100,000บาทที่ลานประมูลเปิดราคามาแล้วคุณค้าจะต่อมาได้ค่ะให้บังนี้เลยเชิญค่ะ172,000 1,200ราคาไปแล้ว4,000ที่ลานค่ะ174,000ด้านนอกค่ะ176,000ราคาไปค่ะ176ราคาออนไลน์176,000 8,000 178 80 80 82 182 84ที่ลานค่ะ184ที่ลานประมูล18486แล้วค่ะ18ราคาไปแล้ว188,000 90 92 192ราคาที่ลานค่ะ194,000 194,000ราคาไปค่ะ194,000นับ1 194,000 6,000ราคาไปแล้ว8,000แล้วค่ะ198ด้านในค่ะ198,000ราคาไปแล้ว198,000นับ1 200,000ราคาไปต่อ202,000ที่ลานด้านนอกค่ะ202,000ราคาไปแล้ว202,000ราคาไปต่อเลยค่ะ202,000นับ1 202,000 4,000ราคาด้านในค่ะ204,000นับ1 204,000นับ2 204,000 6,000ราคาไปแล้วค่ะ206,000นับ1 206,000นับ2 206,000บาทด้านนอกเลยค่ะ206,000บาทที่ลานประมูล8,000ราคาไปแล้วค่ะ208,000 10,000แล้วค่ะ200ราคาไปแล้ว201,000นับ1 201,000นับ2 201,000บาทราคาลานประมูลด้านนอกนะ212,000ค่ะ212ค่ะ212,000นับ1 212,000นับ2 212,000บาทสู้ต่อเห็นราคาไปต่อเลยค่ะ4,000ราคาไปแล้ว214,000นับ1 214,000นับ2 210,000สู้ต่อไปค่ะยกเลยค่ะ6,000ราคาไปค่ะ216,000นับ1 216,000นับ2 216,000บาทนะคะ8,000ราคายังสู้ค่ะ218,000นับ1 218,000นับ2 218,000บาทลูกค้าลานประมูลด้านนอกค่ะ20แล้วค่ะไปต่อแล้วค่ะ200,000สวัสดิ์นับ1 200,000สวัสดิ์นับ2 200,000สวัสดิ์ราคาลานประมูลด้านในเลยค่ะนับ2,000ค่ะ222,000 4,000ราคาไปค่ะ224,000นับ1 224,000นับ2 224,000บาทราคาลานประมูลด้านในค่ะนับ 6,000ค่ะ226,000นับ1 226,000นับ2 226,000บาทด้านนอกเลยค่ะนับ 8,000ค่ะ208ราคาไปแล้ว228,000นับ1 228,000นับ2 220,000บาทลูกค้าลานประมูลด้านในค่ะ30ราคาไปต่อค่ะ230,000บาท230,000นับ1 230,000นับ2 230,000สู้ต่อเข็มราคาไปต่อได้230,000บาทนับ 2,000ค่ะ232,000ราคาไปแล้ว232,000นับ1 232,000นับ2 232,000บาทราคาด้านในเลยค่ะนับ 4,000ค่ะ234,000ราคาไปแล้ว234,000นับ1 234,000นับ2 234,000บาทอีกสักไม้ไหมคะ234,000บาทด้านนอกค่ะนับ 6,000ค่ะ236,000ราคาไปแล้ว236,000นับ1 236,000นับ2 236,000บาทนับ 8,000ค่ะ238,000ราคาเป็นค่ะ238,000นับ1 238,000นับ2 238,000บาทนับ3ขายค่ะ
จบประมูลที่ 238,000 บาทที่ป้ายหมายเลข